ช่วงนี้บ่มีแรงบันดาลใจในการเฮ็ดคลิปเลยค่ะ มันโดนจำกัดรายได้ทุกช่องทางเลย แต่อิหยังสิเกิดขึ้นก็ตามค่ะ ขอกินข้าวซะก่อน มื้อนี้ก็สิป่นปลาค่ะ เริ่มจากการเอาเครื่องไปคั่ว คั่วเสร็จแล้วเราก็เอามาตำรวมกันเลยค่ะ เมนูง่ายๆ ค่ะ หลายๆ คนก็เฮ็ดไปแล้วเนาะ แต่ว่าสำหรับตั๊ก ตั๊กก็สิเอามาให้เบิ่งสูตรตั๊กเฮ็ดแบบใดประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่ตำเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาปลาที่เราต้มใส่ปลาแดกนะคะ ลงไปเลย ตำยั่วๆๆๆ ใส่กันเลยค่ะ นี่มักตำแบบว่าโคโลเคเลประมาณนี้ค่ะ บ่ได้ตำแหลกหลาย แล้วเราก็ใส่ผงวิเศษลงไปจ้ะ ใส่ผงวิเศษลงไป ใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มไว้นะลงไป ปรุงรสตามใจฉันเลยค่ะบัดนี้ ตามนั้นเลย ของตั๊กก็สิใส่น้ำหลายๆ จักหน่อย เพราะว่าสิกินกับข้าวสวยค่ะ ใส่น้ำเยอะนิดนึง หลังจากนั้นก็ใส่พวกหอม หอมรวมนั่นแหละค่ะ พวกหอมผักชีใส่ไป ใส่หลายๆ มันจั่งหอมจั่งแซ่บค่ะ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยเด้อ ก็คือลวกผักค่ะ ลวกผักกะหล่ำ แล้วก็ลวกผักกาดจองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีต้มหน่อไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย เมนูง่ายๆ แต่ว่าเป็นของโปรดตั๊กเลยค่ะ เพราะว่าตั๊กมักกินผัก มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า